ขณะนี้พี่โออยู่พรอมานาดซีนีเพล็กซ์รามอินทรานะครับที่นี่มีโรงภาพยนตร์ในระบบเลเซอร์เพล็กซ์ถึง 8 โรงภาพสวยเสียงใสคมชัด และหนังที่เข้าใหม่สัปดาห์นี้ก็มีอยู่หลายเรื่องนะครับ ตั้งแต่วันปิยมหาราชวันที่ 23 ตุลาคมเป็นต้นมาหนังที่คนดูเยอะที่สุดได้แก่ภาพยนตร์เรื่องเสือครับของพี่ก้องเกียรติคมศิริในจักรวาลขุนพันธ์เมื่อสักครู่นี้ที่ถ่ายแล้วไม่เห็นมีคนนั้นเป็นเพราะว่าคนเข้าโรงหมดแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่มีคนเราฉวยโอกาสในช่วงที่ไม่มีคนมาคุยกันจะได้สะดวกนะครับอีกเรื่องหนึ่งหนังฝรั่งรอยรักปมร้าว Regretting You นำแสดงโดยเมสันเทม จากอภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรและล่าสุดก็อยู่ใน Black Phone ภาค 2 โทรศัพท์ดำนะครับ สายหลอนซ่อนวิญญาณด้วย แล้วเป็นผลงานของผู้กำกับ The Fault in Our Stars สร้างจากเรื่องราวของนักเขียนเรื่อง It Ends With Us ที่กำลังเป็นคดีความอยู่ครับ ก็อีก 2 เรื่องที่เข้าฉายในสัปดาห์นี้เป็นภาพยนตร์ในโรงคิดซีนีมาครับฉายสลับรอบกับโดราเอมอนตอน เรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะนั่นก็คือชินจัง ครั้งนี้ชินจังกับพรรคพวกนะครับโบจังและคนอื่นๆคาซามะคุงเนเน่อะไรเนี้ยเตรียมไป dance กันที่อินเดีย ชื่อตอนว่าร้อนแรงแซบเวอร์แดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะครับ และ เรื่องนี้พี่โอดูแล้ว 3 เรื่องนะครับ ก็ยังขาดไอ้ รอยรักอะไรนะ Regretting You อ่ะเดี๋ยวก็จะดูเป็นโอกาสต่อไป 3 เรื่องนี้ แต่ว่ายังเพิ่งจะทำคลิปแค่เสือเองครับ ไวรัสล้างพันธุ์ Elite Rich Flu ก็แปลกดีที่คนรวย จะต้องพยายามสละทรัพย์สินของตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นการติดโรคนะครับ อยากคุยถึงเรื่องนี้มากเลยโปรดติดตามนะครับ